สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องยายเพ็ญพาสวยมาอีกแล้วค่ะ มีสิ่งดีๆมีแบบสาระก็ไม่มีสาระ และมีเรื่องทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าเรื่องการแต่งตัว ไม่ว่าเรื่องความสวยความงาม ไม่ว่าเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่มีความรู้หรือบางคนก็ลืมไป บางคนก็ไม่ลืม บางคนก็รู้ บางคนก็ไม่รู้นะคะยายเพ็ญก็ขอแนะนำว่าเอามาเป็นสิ่งที่แนะนำหรือแบ่งปันกันสิ่งดีๆนะคะ พี่น้องจำได้ไหมคะบ้านเองน่ะช่วงโควิด หรือว่าช่วงที่แบบเศรษฐกิจพอเพียงเดี๋ยวนี้เขาหันมาใช่นะคะ ที่นี่ของในบ้านเองน่ะมันจะมีมันมอมากมาย ในสวนเองอะไรก็ได้ ก็สามารถนำมาผลิตอะไรได้หลายอย่าง แต่วันนี้ยายเพ็ญขอยกตัวอย่างได้ไหมคะไม้ไผ่ไม้ไผ่นะคะพี่น้องจ๋าหรือไม้ไผ่หรืออันนี้เขาบอกข้าวหลามนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำนิดหนึ่งก็ไอ้ไม้ไผ่เนาะเขาก็จะมีประโยชน์หลายอย่าง อย่างเช่นเขาเอาไปทำกระดาษ พี่น้องทำเฟอร์นิเจอร์ทำรั้วก็ได้ หรือตกแต่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ตั้งหลายอย่างนะคะ แต่วันนี้ยายเพ็ญนะเราก็เอามาทำเป็นของกินได้ด้วย อย่างเช่นข้าวหลามนะคะ ที่นี่พี่น้องจ๋ายายเพ็ญนะเอ๊ะก็ซื้อข้าวหลามมาเนาะจะทำไงเนาะที่นี่นั่งคิดนิดหนึ่งก็มีอยู่ในหัวอยู่แล้วเนาะที่นี่ก็เลยว่าเอามาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว พี่น้องจ๋ารู้ไหมว่าข้าวหลามมันมีประโยชน์อะไร อันนี้เหมาะสำหรับการแต่งบ้านรู้ไหมยายเพ็ญทำไงคะนะคะล้างสะอาดให้เรียบร้อยเลยเด้อรู้ไหมยายเพ็ญออกมาทำอะไร มีแค่สองอย่าง มีน้ำกะกระบอกข้าวหลาม กินเสร็จแล้วบางคนทิ้งนะคะ แต่ยายเพ็ญไม่ทิ้งนะมีตั้ง3อันพี่น้อง ที่นี่อะไรรู้ไหมเอาจะมาทำอะไรให้ดูติดไตพี่น้องจ๋ามีประโยชน์เราทำให้บ้านงามดา นี่เห็นไหมคะ นี่ยายเพ็ญเอาใส่น้ำเลย เสร็จแล้วก็เอาไอ้เนี่ยดอกไม้อันนี้น่ะมาใส่ เห็นไหมคะ สวยไหมคะพี่น้อง แล้วก็เอามาตกแต่งบ้าน เหมาะสำหรับรีสอร์ทเหมาะสำหรับร้านอาหาร เหมาะสำหรับไอ้บ้านที่เป็นแบบว่าเหมือนทั่วไปที่แบบว่าหรือว่าเองจะวางที่โต๊ะกินข้าวก็ได้ หรือวางตามมุมบ้านตามหน้าต่างอะไรได้หมดค่ะ เพราะว่ามันเป็นฟอกอากาศด้วยนะคะดูว่านี่เห็นไหมงามไหมคะ เห็นไหมเล็กๆน้อยๆที่ยายเพ็ญพาเงินมา อาจจะจัดไม่สวยนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็มีประโยชน์ไม่ต้องทิ้ง แล้วมันไม่รั่วดาพี่น้องนี่เห็นไหมใต้นี่มันไม่รั่วดา แล้วเหมาะสำหรับไอ้ที่ว่าเองหาต้นไม้ที่มันจำเป็นต้องใส่ดิน อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมคะ นี่ไม่ต้องใส่ดิน เห็นไหมคะ แล้วมีอีกอันหนึ่งนะคะ พี่น้องนี่เอ้ยงาม เห็นไหมอันนี้ก็ไม่ต้องใส่ดิน แค่ใส่น้ำก็ใส่ตัวนี้ไป แล้วมันก็ขึ้นรากเองเลยเองก็เอาไปปลูกตามสวนเองตามอะไรก็ได้นะคะ นี่ฟอกอากาศได้เลยทั้งสองอย่างนะคะ เห็นไหมประโยชน์ง่ายๆนะคะ จากช่องยายเพ็ญพาสวย ใครกินแล้วข้าวหลามอย่าทิ้งเด้อค่ะ นี่เห็นไหมคะ งาม ติดไตค่ะ ติดไตค่ะ เห็นไหมคะ ได้ประโยชน์ พี่น้องยายเพ็ญก็เอามาใส่กับไอ้ โต๊ะกินข้าวแล้ววางในห้องน้ำก็ได้ ก็คือฟอกอากาศในห้องน้ำวางตรงนี้ก็ได้พี่น้อง แล้วอีกอย่างร้านอาหารที่เป็นแบบเซอร์ๆน่ะพี่น้อง คือเอาไปวางโดยไม่ต้องมาแบบเปลี่ยนบ่อยด้วย บางที่ก็แค่เปลี่ยนแต่น้ำถูกไหมคะ แล้วก็อะไรอีกไหมแล้วก็ บ้านที่เป็นเหมือนคล้ายๆรีสอร์ท บ้านที่เป็นแบบร้านอาหารที่คล้ายๆทุ่งนาขอโทษนะคะ คนรู้แล้วก็รู้ไปนะคะ แล้วก็เอาไปแขวนตามอะไรก็ได้ตามหน้าต่างตามประตูตามอะไรได้หมดเลยค่ะ นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กินข้าวหลามแล้วอย่าทิ้งนะคะ เพราะข้าวหลามมีประโยชน์มากมายเอ้ยไอ้กระบอกข้าวหลามมีประโยชน์มากมาย ไม้ไผ่ก็มีประโยชน์มากมาย ใช้ทำกระดาษดาเห็นไหมที่เขียนหนังสือมีประโยชน์มากทำเฟอร์นิเจอร์ทำสวนทำรั้ว ได้หมดพี่น้อง เพียงแต่ว่าใครจะมีวิธีเอาไปทำตกแต่งอีกแบบหนึ่ง เอาไปทาสีเอาไปอะไรก็ได้ แต่ยายเพ็ญชอบแบบธรรมชาติ เพราะวันหนึ่งกินข้าวหลามแล้ว ไม่ต้องทิ้ง เก็บมาไว้นะคะ เดี๋ยวใส่นี่นะคะ คุณนี่เห็นไหมคะ งามดีพี่น้องเห็นไหมงามแบบธรรมชาติ ไม่ต้องไปไหนเลยค่ะ เห็นไหมคะ งั้นอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ช่องยายเพ็ญพาสวยขอแบ่งปันสิ่งดีๆ ขอแบ่งปันในเรื่องของอะไรนะ สิ่งดีๆที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องทิ้ง บางทีเองก็มานึกได้เองเอามาทำอย่างนี้พี่น้อง แล้วเสร็จแล้วบ้านอบอุ่นพอมีต้นไม้แล้วคนชอบต้นไม้เนาะยายเพ็ญชอบต้นไม้มันก็เขียวขจีไปในบ้านเองดา แล้วก็ฟอกอากาศเองดา แล้วก็ให้ดูสดชื่นแจ่มใส เห็นไหมคะ งั้นนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามชมช่องยายเพ็ญพาสวยนะคะ ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองและก็สวยไปด้วยกัน มีสิ่งเล็กๆน้อยๆช่องยายเพ็ญก็มีสาระเบิ่งไม่มีสาระเบิ่งรวมประลมประเลกันไปเด้อ ก็ลองไปทำดูนะคะ นี่วันนี้บรรยากาศสวยนี่งาม นะคะ งั้นขอบคุณนะคะ พูดผิดพูดถูกขอโทษขออภัยพาดพิงถึงอะไรสิ่งที่ไม่ดีก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไป